ทำไมต้องเป็นกูที่วิ่งลองคนแรกวะ
นั่งรถ นี่ไงนี่คือเหตุผลครับผม
นี่ไง
มันถูกต้องที่สุดแล้ว อุ้ยแหลก
สองตัวทีที
อย่าไปสู้อย่าไปสู้เข้าซ้ายมาดีกว่า
ช็อตช็อตช็อต ช็อตตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโยนบอมไม่ถึง
ผมเก็บเองพี่ให้มันหน้าที่ผม
ช็อตช็อตช็อต CT 2ป่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้คีย์สี่ป่ะ
แม่งเอ้ย
โลโลโล
ผมน่าตั้งใจเล่นมากกว่านี้
ลงมาลงมา
ว่าไง เดี๋ยว อีกตัว
โอเค
สวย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 แล้วสวยแล้ว ก๊อต มันทำอย่างนั้น
อย่าเรียกผม
เมื่อกี้มันยิงซ้ำศพ เราต้องเอามันแล้ว
เอา มาดิมึงมาดิมึงมา
มันท้าทายแล้ว
ยิงสามตกหง มึงรู้จักก๊อตสเกาเตอร์วะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย พี่เอาอะไรให้น้องผมกินเนี่ย ฮะ พี่เอิร์ธพี่ทำอะไรน้องผมอ่ะทำไมน้องผมเป็นอย่างนี้
เราโดนจนเสียสติแล้วเนี่ย
วิ่งไปมันมีแค่20 นัดมันหมดแม็กแล้ว หลังเข้าระวัง ผมเล็งแรมอยู่
ระวังลองนะ
แรมไม่ออก ลองยังไม่ตาย
ลองตัวหนึ่ง ลองอีกตัว
โอเคครับผม พี่เอิร์ธหลบเดี๋ยวผมเองพี่พี่เอิร์ธหลบพี่เอิร์ธหลบ
ช็อต ช็อตตัวหนึ่ง
พี่เอิร์ธดูช็อตไป
เฮ้ย
ซีทีตัวช็อตตัว
CT
ลองตัวซีทีตัว
เฮ้ยเกมแหลก
ตัวกูวะ
อีกตัวหนึ่งในสโมก ซ้าย
อยู่ลอง
เจ็บอ้อ
อยู่ขวาขวา
หัวเข่ากูอีก
อยู่ไหนอ่ะ
ขวาขวา อยู่ขวาขวาขวาเนี่ย
แล้วในสโมกแหลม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 
ไม่เป็นไรแพนให้ช็อต
สวยครับ
นี่ไง
เย็ดเค
รู้จักไหม Tony
ฮะ
พิษตัวหนึ่ง ขวาระวัง เฮ้ยกูยิงเพื่อน
ผมตาย
มามามา
โอ้ขวาตัวหนึ่งพี่บอกแล้ว
ห้าช็อต
ช็อต
ช็อตตัวหนึ่ง
อ่ะหยิบปืนเสร็จปุ๊บตายเลย
ระวังลองนะ ดูลองไปเลยดูลองไปเลยสิฟ้า
นี่อีกตัวพี่เอิร์ธ
เออครับ
สีฟ้าเวลาหิวสีฟ้าเวลาหิว
พี่เอิร์ธอีกตัวหนึ่งอยู่ short พี่เอิร์ธ
โอเคโอเค
อยู่ซีเรียส no
ใน smoke อะ เดินไปเจอเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
เมื่อกี้ใช้
ไม่
เห็น ไหม
Chat GPT ป่ะเนี่ย
ใช่นี่มันงงเลยเห็นไหมเห็นไหมมันงงเลย
อะไรเออ
โอ้สุดยอด AI
เฮ้ยอุ้ยปืนแม่งสวยจัด
โอ้โห
เฮ้ย
ร้อยแตกหนึ่ง
กำลังหันขวาเลยสัตว์
นี่ไงล่ะศาสตร์เจอฝึกสโคปไป
อุ้ย
ทีทีที
วางฟอร์ผมเลยพี่วางให้ผมนะวางให้ผม วางให้ผมเดี๋ยวผมดูให้
ช็อตนะตอนนี้วางช็อตอะ
ไม่เอ้ยไอ้โดนมีด
เอ้า
ก็ปิดตัวหนึ่ง
<laughs>
ปิดตัวหนึ่งครับ
ออฟนะลองอ่ะออฟนะลองอ่ะ
ใช่ลองออฟ
ไอ้เชี่ย
ช็อต
ช็อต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 
ลองลัส
ลองอย่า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 
โอเพอร์ อิโซเพอ Tony วันแท็บ <laughs>
ทำไมไม่ save Op บ้าง
วันแท็บกูว่า
เราต้องเอาคืนให้น้องเราที่โดนมีด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โทษครับ <laughs>
ได้ไง ผมได้คืนแล้วผมได้คืนแล้ว
ใช่ เย้ย สวย ไม่โดนเลย
ไอ้ผม สโมกเอง
ช็อตตัวหนึ่งครับ
บีเคลียร์เฮ
ซีทีตัวหนึ่ง
โอ้ย
เออผมเน็ตนะครับ
เออ
ว่ามีดอ
มิดมิดมิด มิดซีที
มีดอ ไม่ช็อตก็ มันน่าจะไปเอา AK อาจจะเซฟมั้งไม่รู้ ถ้าไม่เซฟก็ช็อต
โอ้ตกใจหมดเลย
นี่
ส่วนนี้ขอตังค์ทำนมหน่อย
ทำไมเดี๋ยวนี้พี่เอิร์ธฟัง
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนี้มันหมื่นเหรอ
บอมหายเหรอ
บอมอยู่กันนี่
ความหายไม่ว่าศัตรูหายไปไหนไม่รู้
เชี่ยตกใจ
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่เสีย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 
เขาจะทำงานที่ขวัญอ่อน
เดี๋ยวนี้ใจบอบบางแล้วพี่
อุ้ย
เดี๋ยวนี้พี่เอิร์ธใจโลเลเหรอ
พรุ่งนี้ภูมิต้านทานต่ำ
พี่พิมพ์ให้หน่อยดิคำอะไร <laughs>
<laughs> ตัวนี้พิมพ์ดิ
<laughs> อย่าแค่ยืมมือคนอื่นด้วย
Too obvious bro โอเค I use AI นะแฟดสวยปะ นะสโมกสวยปะ
สวยครับ อืมสวย
เฮ้ย
ไปวาง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปวางไปวาง ผมไฟหน้าประตู บูทผมคนนึง บูทผมคนนึง พี่เอิร์ธก็ได้
กำลังไปแป๊บนึง
Tunnel ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาถึงแล้ว
โดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น
มาถึงแล้ว
อ่าประตูตัวหนึ่งครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ใช่ tunnel
อุ้ยอุ้ย เอาพี่เอิร์ธจนเหรอเนี่ย
เย่โซจนน้องโซจน
โอ้โห
น้ำตาจะไหล
ไม่เป็นไรแต่เพื่อนเรามีออฟ รวย
เดี๋ยวเราเก็บเอา
นี่ไง
อืม ไม่ต้องเก็บ
พี่รอตัดเอาผมเหรออย่าขายก่อน
เฮ้ยผลัดตัวนึงเว้ยทุกคน มาดิมาดิอืม อืม
เก็บปืนก่อนแล้ว สวยคอส
แลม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  สวยครับ
แปด
เอ้า
หลับตาทุกคน
ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คิว3ด้วย
ใจเย็นดิ
มาแล้วเหรอครับ
กูก็โลเหมือนกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป้ากูเลย ไม่ ได้เลยฟันมัน
ยัดมันยัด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 
มันเอามา
ฟันมัน
ยัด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 
แล้ว
เฮ้ย
สวย
อืม
อืม
<laughs> เอลองอ่ะออยเอลอง
อืม
ตอนเงียบครับ
บอม drop bomb drop
เอ้ยทอมมิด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 ตัวหนึ่ง
เออมันเอา M4 ไปทุกคนตัวสุดท้าย
โอ้โห
มันไม่ต้องใช้ M4 เลย <laughs> ในประตูในประตู มันได้ M4 ไปนะ
บอม drop ปะ
อืม
บอมไม่ drop ใช่ไหม
drop ในลองเมื่อกี้
วิ่งลองครับ
มันเอาไปแล้วแหละ
smoke CT ไปแล้วอะ ขึ้น site แล้วมั้ง <laughs>
อืม
ไม่เช็คอะ Tony ไม่เช็คอะ
ดีแน่
เฮ้ย เพื่อนไหนเพื่อน อื้อหือ คม
อือหือ
โรทันตัว
เอาคืนกูแล้ว
A short A short
แคทวอแคทวอ
ลองเออ
บีครับบีบี
บีตัว
บีตัวหนึ่ง B short B short ลอง
หลังเข้านะ
ปิมปัมปัมปิมปัม
แค่นั้นเอง
เออมา save AK เอ้ย M เอ้ยไม่ต้อง save ก็ได้มั้ง
มีคิดอยู่นะเล่นได้ปะ
ต้อง save หรอกเดี๋ยวใช้ Deagle เล่นกับมัน
ไอสองตัวนี้ไม่คมสบาย
สบายพี่
อืม
แล้วก็แฟดแล้วก็แซะกู้แม่งเลย
พี่เอิร์ธกู้เลยเดี๋ยวก็ smoke ให้อีกพี่เอิร์ธ
แฟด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 แล้วกู้เลยกู้เลยกู้เลย กู้เลย
อยู่ไหนวะ
กู้ดิพี่
ไม่รู้
มันอยู่ไหนไม่รู้
กู้เลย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 สวย
กูไปแล้ว
ยิงไม่โดน
<laughs>
แม่งยิงไม่โดนยืนอยู่ใน site สองคนยิงไม่โดนกูถามจริง
เขี่ยมั่วชิบ
พี่เอิร์ธ
โอ
หายเมื่อกี้
ค้ราวหน้านะพี่กดตัว
ย
E ค้างไว้แล้วพี่ก็ไปหาระเบิด
ผมกดแล้ว
จงใจฟังเสียงจงใจฟังเสียง
กดแล้วก็เดินไถอ่ะเดินเดินไถ AI so good
เอไอ
บีรัด เข้าไปยัง
โรทัน rotate มา rotate มา rotate มา rotate rotate ฮัลโหลมา rotate ครับ
smoke พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ smoke ปิด smoke ปิดหน่อย
กูอยู่ tunnel มันยังไม่ rotate เพื่อนมันอยู่ tunnel ฮัลโหล
อ๋อเหรอ
จ้ากูเตกเรียกเพื่อน
ไม่มีใครดู A นะครับ
tunnel เห็นตัวเดียวระวังทางอื่น
แตกนอกแตกใน
ชิบหายแล้ว
ฮะ ชิบหาย <laughs> ชิบหายอะไรพี่เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ใคร smoke อะตรงเนี้ย
อีกตัวไม่เห็น อ่าช็อตครับ
ไอ้เหี้ยกดผิด
สู้มัน สู้มัน
ควักมีดที่มันดูเฉยเลยเมื่อกี้
ตาแนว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  ตาแนวตาแนวตาแนว ตัวนี้มึงดูมิกก็ได้
ดูไอ้นั่นเลยครับดู mid เลยผมดูด้านนอก
Easy peasy lemon squeezy ออปเปอร์ลองนะ นะครับ เฮ้ยคาคาคานี่ค่ะ ตัวระวังช็อต
เราได้บอมใช่ปะ
ไม่เห็นอะ โอเคเห็นแล้ว อีกที
ที่
บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัม
ไอ้ ไอ้เหี้ยสะบัดไม่ทัน แล้วมันเพิ่งเล่นมา500 ชั่วโมงด้วยนะ
มันมีเม็ดมันมีเม็ดเอ้ยช็อตช็อตช็อต
ช็อตเข้า
ช็อตอีกตัวช็อตอีกตัวสีฟ้าช็อตอีกตัว
หวยเอ้ย
โอเค นายทายครับ เขายิงไป29
สู้ๆครับพี่เอิร์ธ6ตัวแล้ว
โอ้ย
เกมนี้ก็10แล้ว
ซีเรียสเลย ซีเรียสเลย Tony เคยทำได้มากมากกว่านั้นหนึ่งตัว
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยเหี้ยเลือด เลือดกูเหลือเจ็ดไอ้
นี่ไงอีโควิด
บีเข้า
พี่เอิร์ธดันมาหน่อยพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธดันมาหน่อย bomb drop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  ครับ bomb drop
โอเคโอเคโอเค
อยู่มีตัวหนึ่งนะพี่เหลืองระวังนะผมไม่ได้ดูให้นะ
อ่าครับ
ผมเองแหละที่โดน
Tony ระวังนะ
อ่า
ดูไซส์
โอ้ยเดินเบาๆหน่อย
สุดท้ายครับสุดท้าย
นี่พี่เอิร์ธบอกไม่ต้อง
เอาว่าเอาว่า
ตัวสุดท้ายขอ
โควิด
เอาว่า
ไอ้สัส อีโควิดเฉย
<laughs>
เออไอ้เหี้ยงงชิบหาย
โอ้โหสกอร์ 39
เฮ้ย อีกเกมเดียวทุกคน
พี่เอิร์ธเขาบอกอีกเกมหนึ่งอ่ะพี่เอิร์ธ
เกมเดียวเท่านั้น
มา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 
อีกเกมหนึ่งเท่านั้นพี่เอิร์ธ
ต้องชนะนะ
เกมท้ายเกมท้ายเกมท้าย
ต้องชนะนะได้ยินไหม
อีกเกมเดียวเท่านั้น <chuckles>
พี่ Blacky บอกต้องชนะนะ
ไม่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 
<chuckles>
ไม่รู้ความหวังฝากไว้อยู่ที่พี่เอิร์ธ
ดู
ใช่ทุกคน
ดู
ฝากความหวังไว้กับพี่นะพี่เอิร์ธ
ดูสกอร์ดิ 39
เอ้ยสกอร์ไม่เกี่ยว